กะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ Nong Copter อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบว่าพ่อกันกะ ยามค่อยค่ำลงแลงคือเก่ามื้อนี้เนาะแม่น้องเตอร์ก็มาเฮ็ดเวียกซอยพ่อน้องคอปเตอร์เพิ่นคือเก่าหั่นแหละ รอถ้าให้ มันค่ำพี่น้องเอ้ยให้มันบดแล้วก็สิพา มาปลูก ของปลูกของฟางนี่เนาะ คือแมงเสือเพิ่นออกไปนอกน้ำพอน้ำเสือเพิ่นน้ำอาจารย์เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยได้ซื้อต้นมะฮุ่งมาให้ เนาะเฮากะเอามาปลูกแบ่งกันปลูกกับป้าพี่น้องเอ้ยนี่ต้นมะฮุ่ง รอถ้ามันบดมันโฮมแล้วเฮาก็สิเอามาปลูกเนาะ ต้นมะฮุ่งพันธุ์เตี้ยเพิ่นว่าจักสิเป็นได้แต่พี่น้องเอ้ย เอามาปลูกกัน ต้นดินเมื่อยแล้วพากันแล่นมากินน้ำบัดนี้ สบายดีชองชาวบ่าวน้อยสบายดีลูก
สบายดีป้าลูกมื้อนี้บอกตำนงตัวตำนงตาดีเด้
โอ้ยกับน้องเอเบลพร้อมจะแม่ไปใช้เอเบล
ดูโด
เฮ้
น มือดูเต้นดูโดน
อยู่เฮือน แม่เต้นอยู่เฮือนบอกเอเบลไปเที่ยวใช่บ้านนี่นะ
ไปเที่ยวบุญ
ไปเที่ยวบุญ
ตอนนั้นก็ไปเที่ยว
พอเชียงได้ยังให้แม่ชนี่นะ เออ ได้ของขวัญโอ้ยลุงจอยเราไม่ได้ให้ป้าเตอร์ไปช่างอันนี้ บ่
หาสาวอะไรกับป้า
อ๋อสาวก็ได้ แม่บ่ได้ ป้าได้ยังป้าน่ะ ป้าเมียลุงเพิ่มนะ
ป้าไล่ของคน
มีแต่ผู้ได้ของขวัญ
มีเงินหลายนะ
อู้มีเงินหลายนะ <laughs> เออเพิ่นพากันไปเที่ยวบ้านนี่พี่น้องวันแห่งความฮักเนาะแม่เตอร์ก็บ่เคยได้ดอกพี่น้องเอ้ยอยู่กันมา10 กว่าปีเลยยังบ่เคยเห็นดอกกุหลาบ <laughs> เอ้ยอยู่กันมาได้10 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกไม้ดอกตอกนะ <laughs> ขอโทษขออภัย <laughs> ขอโทษขออภัยเจ้าหลายๆจ้ะ <laughs> ผู้ตั้งพอยเตอร์เพิ่นพี่น้อง เอ้ยเนาะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยฮักแพงกันคือเก่านี่ก็ยามันเนาะ มีให้กันแน่แหละเนาะ คู่ชีวิตพี่น้องเอ้ยก็มีบาดให้บาดดีกันหั่นแหละเนาะ คอยเว้าคอยจากันไป สู่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยได้ก็ ปกติก็บ่ได้อยู่แล้วเนาะก็บ่ได้ตื่นเต้นหยังดอกคะแนนฮักแพงกันแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเอ้ย ตกกันลูก ไปแมงเตอร์ก็สิมาปลูก ผักปลูกหญ้าคือเก่ามื้อนี้ปลูกทางนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นนั่นแหละ แมงเตอร์ก็บ่ได้เฮ็ดช่วยเพิ่นออกมื้อนี้ก็สิมามัดแต่ มัดเด็กพี่น้องเอ้ย พองเตอร์เพิ่นมัดเด็กแล้วก็ สิเอาไม้แป้นมาเฮ็ดเทคานเนาะเอาเทอยู่สาม คานพี่น้องเอ้ยคานดุมคานกลางคานเทิงเนาะ แต่ตอนนี้ก็ให้ทางพอยเตอร์เพิ่นมัดไปก่อนแมงเตอร์ก็สิมา ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเบี้ยหมักหุ่งหมักเพื่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อได้กินยาม เดือน5 พา 6พุ่นแหละฝนตกฝนดินจะว่าเป็นหมากไปจักเนาะไป นี่กะ ถือมาโอ้ยพากันดินทรายแม่ก็ลูกไอ้ย เอาน้องนี่ ตก <laughs> ไอ้ตาตกดินทรายเบิ่งกลับเป็นกล้องดังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ปรับเป็นกล้องดังพี่น้องเอ้ย ดินทรายแมงเตอร์สั่งดินทรายมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเพิ่นมาส่งเมื่อวานนี่กันเนาะ จนค่ำจนมืด ทรายบ่พอเลยสั่งดินทรายมาอีกหลังนึง อย่าพากันลิ้นก็ลูกมันเจินมาแล้ว เฮ้ย ไอ้ตาเอ้ยเต้น มันอีพอให้ได้ลูกมันสิเจินไปลูกไปพากันไปดินหมักดีพุ่นเด้อ เล่นดีกันทั้งพุ่นเด้อ นี่มาปลูกผักก่อนนี่เบิ่งอ๋อโตงัวลักเขาหัวได้นี่นะไข่หัว นี่นะพี่น้องเอ้ยกินต้นกล้วยจนเบิดอันนี้ พุ่นน่ะอ้า โต งัวลักเขามา เหยียบมุนเบิดนี่เนาะนี่ผักหอมแมงเตอร์ปลูกกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย งัวเหยียบจนมุน โอ้ยลืมอัดหัวนะพบไปเฮือนน้องเชอมือเว้นนี่ คุณน่ะ แต่ห้อยงัวนี่ ไฟตู้อ่อน งัวกินต้นมะกล้วยยังเบิดไอ้ตาเอ้ยนี่มึงเนี่ย หากดังสิป่งไปกินได้อีกเลย แม่จะเอามาปลูกก่อน ปลูกเบี้ยหุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเปิดน้ำพดก่อนพักก่อน อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าซ่าดิ้นลูก ดินทรายแพงคืออย่างนี้ ไปดิ้นไหมไปดิ้นท้องหน้าผมไปมันแดดอ่อนแดดมันข้ามแล้ว ว่าอย่าพักหอมจนมุ่นเบิดเนาะ ว่าลูกมันเปื้อนเลย อาบแล้วไปถือดินทรายมันเปื้อน
เอาไง เอามาเด้อตาเฮ็ดแบบนี้บ่ ไปเรื่องนี้ นี่ว่าได้ไปไหนเนาะ โอ้ กันได้ โอ้โมโน โมโน กินน้ำก่อน
ถ้าเห็นมืดจักพี่น้อง ได้สามต้น ให้ ป้าเอาซองแมงเตอร์เอามาสาม ซื้อมาอยู่หาต้นเนาะ อัน มาเราลงไปสวรรค์เพื่อนหน่อยให้เราซื้ออันนั่นมาปลูก ได้ซื้อหมักกกหมักม่วงมาให้ปลูกพี่น้องเลย เอาบัวแม่บัวมาใส่ไหมเทหดน้ำมัน
ได้ทางกันได้กันเด้อ กัน กันนี้แบบนี้ กันเนาะ จำพูดกันหน้าเด้อ ไหนไม่ดูที่เด้อ ถ้าจะบ้านไม่เป็นยังไง
เอาบัวไปดูไป
ลงหนาด้วยลงหนาด้วยนะแม่เจ้า ดู
ปลูกก่อนพี่น้องรดน้ำก่อน
น่าจะอยากที่กันอยู่ น่าจะอยากกันนั่นเลย น่าจะอยากกันดี น่าจะอยากกันดี
เอ็งเต้ยจะได้กกมะม่วงนะมาปลูกพี่น้องเลย ต้นมะม่วง มะม่วงมากม่วงมันมะม่วงอันใหญ่อัน ลูกละโลน่ะเนาะ มาปลูกไว้น้ำแคมมันนี่แหละ เพื่อพอได้เก็บกินพี่น้องเลย
ตามทาง ตามทางตัวไปก็ได้เด้อ
เอากี่แพงแต่นี่ก็ยังบาเบี้ยอันต้นหนึ่ง 20,000ผุดเอาวะ
ตามทางตัวไปก็ได้บอก ตามทางตัวไปก็ได้ ตามทางตัวไปก็ได้เด้อ ตามไปเอ๊ะ
เอาขี้พุ่นมาให้แม่แน่ ปลูกพร้อมกันของป้า
ตัวได้บีดีตัวแต่นี้เนาะ
ใครสิได้กินก่อน
ตัว
ใครสิเป็นหมากก่อนเนาะ
ได้บีเมนี่ เมนี่ ตัวแรกสูเมนี่ ตอนเด็กจะได้
เอาสอบขี้พุ่นมาให้แม่แน่ลูกเอ้ย
ตัวได้เป็นเนี่ย
พุ่นมาใส่
มักจะดูดี กระเป๋าเมียน เต้นตัวเป็นซุปเปอร์ ก็จำเป็นซุปเปอร์แมนเนาะ
ตกไปลูกเอ้ย
จะเป็นซุปเปอร์แมนสีเดียวครับ
น้องนี่ทำอ้ายผู้ไปผู้น่ะอ้ายนี่อยู่ทงหน้าผู้ กับเอ้ยนิ้วเอ้ยเตี้ยเลิกเฮียนเลย ทำเลย
ป้า ป้า ตั้นขยะเด่นบอกมันเปื้อนนะ
มันเปื้อนนะลูกไปดินทงหน้าไปลูกไป
มันจุงกีมาบัวละก้อนก้อนแต่เจ๊หน่องได้ดู เจ๊ ก้อนแต่เจ๊หน่องได้ดูป้าเจ๊แต่นี่ก็ออกได้
แล้วบัดนี้บ่ได้หลายปานใด เออสนามพองเชอไปให้เราซื้อต้นมะม่วงมาให้ปลูกในจักต้นเนาะ พอได้ เก็บกินหมากมันมีจักหน่อยตะ นี่ก็สิมาปลูกต้นหมากฮุง มีผักตั้งสายพี่น้องเอ้ยหากเอามาบงอันนี้เนาะ ผักตั้งสายแน่ใบกะเพราผักอีตู้เบี้ยวพริก จะได้กินหรือบ่แหละพี่สังก็ยำนี่ใส่ ต้นหมากฮุงเบี้ยพริก ต้นดอกละเฮือง หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ป้าปนกันไปจะได้กินหรือบ่แหละ หัวสิงไข่ตัวนี้ยังหัวข้ายังไม่ได้เอามาปลูกเนาะแมงเตอร์ปลูกแต่ก้อนรถทมจนเบิด นี่เป็นผักหอม กำลังออกพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้ใช้แจว งัวผัดเข่ามาซ้ำไป เว้นนี่ไปเฮือนแม่น้องเชื่อพี่น้องเอ้ย เลยลืมปิดหัว งัวผัดว่ารักเข้ามาน่ะปิดหัวข้างทางพุ่นแหละ ทางห้องน้ำพุ่นแหละ งัวเข้ามากินต้นกล้วยจนนั่นเบิด นี่ก็เป็นเบี้ยหมักแตงพี่น้องเอ้ย เอาขุดออกมาบงไม้จนตายเบิดเนาะผลทั้งนั้นยังไม่ได้หดน้ำอยู่ เรื่องเฮียนะพักกันดินแซวอยู่ทางเอ้ยนิวเอ้ยซิมมี่ไอเตอร์ เอ้ยบิ๊ก คำแต่งัวควายก็มากินเพื่องแซ่แซวพี่น้องเอ้ย อย่าบีบน้ำลิ้นนะลูกอย่าบีบน้ำลิ้นไปล้างน้ำนั่นว่าสันแม่ชื่อว่าไว้กินได้นั่น ไปล้างน้ำเองผู้ไปดูไปนั่นน้ำกินได้ลูกเด้อ โอ้ไปเด่นน้ำกินแม่นี่ แม่ชื่อว่าไม่ให้กินกะ มาได้อยู่บ่ <laughs> มาได้อยู่บ่บ่นี่ ยังบ่ได้อยู่
มือได้มัน
เออ สิเป็นมืออื่นเพิ่นแหละมืออื่นเพิ่นแหละสิได้เทคานนี่พี่น้อง <laughs> อันนี้กำลังมัดอันนั้นมันอยู่
นี่หากำลัง
อิหยังใส่ไม้บ่
ใส่ ทำไมมันห่างเลย
ไปหาไม้ยืมไม้มา
หูใหญ่
มันห้ามกระตกแล้วอะ
มื่นกอยปูนปุ๊นี่ ไม่คาน
ไม่เทข้านนะบืนเนาะคอยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยก็เศร้าเฮ็ดของตัวเอง เฮ็ดของเงินคนอื่นอย่ามาเพิ่นให้
เอาเล่นเด็ดเนาะ
<laughs> โอ้มันแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนเนาะ ตอนเว้นกับขึ้นพักเที่ยง ตอนมันผมไปเด่นเฮือนแมงเชอนั่นกะ ไปเฮ็ดแต่ตอนเช้าตอนแลงมันเย็นเนาะอากาศเย็นตอนเที่ยงมันฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้หน่อยหนึ่งกะพากันขึ้น นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังช่วยเพิ่นดอกมื้อนี้กะเพิ่น เฮ็ดอัน ไม้บองไม้ไว้เทคานบืนพุ่นแหละสิได้เจองานหนักอยู่ดอกบืนนี่ <laughs> ก่อยปูน
หน้าบูดใส่กันหลายเชื่อเนาะมือนี่
ก่อยปูน <laughs> หน้าบูดใช้กันได้เทื่ออยู่ดอกพองเด้อวะ <laughs> โอ้ย บ่บูดใช้กันได้บ่ยังยิ้มใช้กันได้เด้อนะ
เมื่อย
<laughs> ยิ้มใช้กันได้เด้อแล้วเมื่อย
ทำอยู่เท คานเทพื้นตอนนะ
<laughs>
เออ
เฮ็ดเมื่อยบัดสิให้กันเนาะเฮ็ดเมื่อยให้ยิ้มใส่กันได้เด้อได้บ่ให้กำลังใจกันเนาะ <laughs> โอ้ยเมื่อยก็เศร้าเว้าอยู่เนาะคอยเฮ็ดคอยอันนั่นไปนี่แหละ คอยก็ปลูกแล้วได้อีกต้นอันนี้คอยนะต้นบักฮุ่งคอยนะ อันยังไม่ได้หดทางนี้ซ้ำเนาะยังแห้งอยู่ โอ้แต่นี่ ขนาดงัวเต้นเข่าได้ทางนั้นน่ะ เมื่อบ่แดงอัดหัวคักๆเด้อยันงัวเต้นเข่า โอ้ น้องเชื่อไปดงมาน้ำป้ามื้อนี้ เอ้าดื่มกุ๊บมัวแต่เบ้าไปพี่น้องไอ้ดื่มกุ๊บดื่มกลับไปได้บัดนี้ เนาะ โอ้เตอ มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยมาปลูก ต้นหมากหุ่งหมากเฮือยเนาะทางบาจันเพิ่นกับแม่น้องเชอเพิ่นออกไปนอกเพิ่นซื้อมาให้เมื่อวานนี่ก็เลย เอามาปลูกต้นหมากหุ่งหมากเฮือย นี่สิเป็นผักหอมพี่น้องเอ้ย พอได้ใบใส่ตำแจ่ว ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ ปลูกอยู่พุ่นกะเฮาก็ได้ มาออกแล้วอยู่ทงนาพุ่นกะป้าเพิ่นถมดินพี่น้องเอ้ย ก็ได้มั่งขึ้นมาปลูกน้ำแจง น้ำแจงน้ำแจเฮือนนี่แหละ พอได้ใส่แจ่วใส่ต้มใส่แกง น้องเตอร์ก็ไม่ได้ไปทางใดพี่น้องเลยเนาะก็ถ่ายแต่บรรยากาศตามเฮือนตามซ่านนี่แหละให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นจังไดก็อย่าพาเปิดพาหน้ากันเด้อเนาะกดเข้ามาเบิ่งมาชมให้แม่น้องเตอร์แน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอกอยู่แต่น้ำเฮือนน้ำซ่านไป หาถ่ายไปจังซี่แหละเอามาให้กำลังใจกันคือเก่าเลยเด้อเนาะ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งเนาะผู้ที่เขากดมาเบิ่งมาชมขอบคุญขอบคุณในไลน์พี่น้องเลย ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะที่สำคัญกะ บอกข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์พี่น้องเลย นี่สิถ่ายงานลงไปพี่น้องกะกดเบิ่งกดชมเนาะสำหรับผู้ที่เบิ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ที่บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เตอร์กะถ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละ ได้ดำร้อยดำใดนี่แหละ แต่ละคลิปกับพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็ถ่ายลงให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละมื้อละเว้นเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 4 โมง 5 โมงแหละมาหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบัดนี้มื้ออื่นพุ่นแหละเริ่มใหม่อีกเนาะ สู้ๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คือเก่ามื้อนี้ก็ได้ปืนกะ มาเทคานเนาะมื้อนี้ก็ได้แต่ มัดไม้ มัดเด็กนี่แหละเนาะ มื้ออื่นพุ่นแหละสิมาสู่ต่ออีก อย่างไรกะ ให้กำลังใจกันแน่เนาะบ่ได้ไปทางใดกะ อยู่แต่เฮือนนี่แหละกะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปเรื่อยๆพี่น้องเลยอย่างไรกะ เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจกันคือเก่า สำหรับคลิปนี้แบงเตอร์ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะลาไปพร้อมบรรยากาศตามทงไห้ทงนาฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฮ้อนอ้าวคือเก่าเนาะ แดดอ่อนเลยบรรยากาศยามแดงๆเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ